ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่แล้ว ในช่วงหลายๆวันก่อนที่ผ่านมานะ อาตมาได้นำเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าในสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ หลายๆชาตินะที่ญาติโยมได้ติดตามรับฟังไป ก็ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรบ้างโยมนะ ธรรมกถาว่าด้วย เนกขัมมานิสังสกถา กถาว่าด้วยอานิสงส์ของการไม่ติดในกามนะโยมฟังแล้ว สละ วัตถุกามอะไรไปบ้างแล้วนะโยมนะ ถ้าเรามีวัตถุกามเยอะภาระมันก็เยอะโยมนะถ้ามีน้อยพออยู่ได้ ไม่มีเครื่องบริหารมาก เราก็ไม่ต้องมีภาระที่จะต้องแสวงหา ไม่ต้องดูแลไม่ต้องภาวะพะวงที่จะรักษาหรือว่า กลัวว่ามันจะ จากเราไปโยมถ้าประพฤติเบา ไม่ติดในกามแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่มีอิสระ นะ ไม่ต้องมีภาระ จะไปไหนก็ไปง่ายโยมไปได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องพะวงนะ โยมฟังเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ที่อาตมาได้นำมานะ โดยเฉพาะ การบำเพ็ญ เนกขัมมบารมีเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราโยมพระบริษัท แต่ละชาติเนี่ย ที่ท่านบำเพ็ญบารมีมาโอ้โยมกว่าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ต้องอดทนลำบากตรากตรำมากมายโยม ในการที่จะทนบำเพ็ญ บารมีต่างๆไม่ใช่เฉพาะ เนกขัมมบารมีนะก็คือบารมีทั้งสิบทัศที่โยมได้เคยฟังไปแล้วนะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อาตมาอยากจะนำเรื่องของบริษัท ซึ่งบำเพ็ญ เนกขัมมบารมีโยม การประพฤติตนไม่ติดในกามสลัดกามทิ้ง ได้อย่างไรเนี่ยอยากให้พวกเราซึ่งเป็นพุทธบริษัทติดตามรับฟังธรรมะอยู่ได้ดู พระองค์เป็นตัวอย่างนะเราจะได้ไม่ต้องมัวเมา หรือว่าหมกมุ่นอยู่ในกามคุณมากนักแม้พระองค์ทรงเป็นสุขุมารชาติ เป็นกษัตริย์ชั้นสูงเนี่ยพระองค์ก็ยัง อยู่อย่างง่ายๆโยมคล้ายๆก็ว่านอนกลางดินกินกลางทราย ทำจิตใจเหมือนกับตาสีตาสาไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรมากเนี่ย อาตมาอยากให้พวกเราซึ่งติดตามรับฟังธรรมะอยู่เนี่ย ได้ประพฤติเบาโยมอิสระ จะได้มีความสุขความสงบ ไม่ต้องทำบาปทำกรรมเพราะ อาศัยกามจึงเราเคย ลุ่มหลงมัวเมาในกาลก่อนนะพอเราได้ฟังแล้ว เราก็จะได้มีปัญญา เข้าอกเข้าใจ แล้วก็ มีความยินดีที่จะ ประพฤติในเนกขัมมะโดยที่ไม่ติดในกามมากนักโยม วันนี้อาตมาเลือกเอาพระไตรปิฎก เล่มที่หกสิบเอ็ดนะโยม อโยครชาดกอดีตชาติของพระพุทธเจ้าที่ทรงบำเพ็ญ เนกขัมมะบารมีอีกเรื่องหนึ่ง ญาติโยมก็ ลองติดตามรับฟังนะ พระศาสดาเมื่อเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภการออกมหาภิเนษกรมนั่นเองตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่ายะเมกรติงปฐมังดังนี้ แท้จริงแม้ในครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าใช่แต่ในชาตินี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในชาติ ก่อนตถาคตก็เคยออกมหาภิเนษกรมเหมือนกัน แล้วทรงนำอดีตนิทานมาตรัส ดังนี้ อันนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องกันก่อนนะที่ภิกษุทั้งหลายสนทนาพูดคุยกันถึงเรื่อง การออกผนวดของพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงตรัสว่า ไม่ไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวนะชาติก่อนๆเราก็เคยออกบวชมาแล้วนะโยม ทีนี้พระองค์ก็ได้ทรงตรัสว่าเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในพระนครพาราณสี พระอัครมเหสีของท้าว เธอทรงพระครรภ์ได้รับการบริหารพระครรภ์เป็นอย่างดี จนพระครรภ์แก่แล้วประสูติพระราชโอรส ในระหว่างเวลาปัจจุสมัยใกล้รุ่ง ในภพก่อนมีสตรีผู้หนึ่งร่วมสามีเดียวกันกับพระนางเทวีนั้นอ๋อแสดงว่าพระเทวี พระนางนี้ในชาติก่อนนะเคยเป็น ภรรยาร่วมกับ สามีเดียวกันกับผู้หญิงคนหนึ่งนะ คล้ายๆกับว่า สามีคนนั้นน่ะมีภรรยาสองคนโยม พระเทวีนี้ก็เคยเป็นอดีต ภรรยาของ สามีคนนั้นนะ ตั้งความปรารถนาไว้ว่า คือมีผู้หญิงคนหนึ่งตั้งความปรารถนาไว้ว่า ขอให้เราได้กินลูกของท่านที่คลอดแล้วคลอดแล้ว ได้ยินว่าสตรีผู้นั้น สตรีที่ตั้งความปรารถนานะ ตนเองเป็นหญิงหมัน ทำความปรารถนาเช่นนั้นเพราะความโกรธสตรีที่มีบุตร แล้วได้มาบังเกิดในกำเนิดนางยักษินีโอ้โยมนะ จิตใจเป็นห่วงหรือว่าอุปาทานยึดมั่นในสิ่งใดๆนี่ ก็อาจจะไปไปเกิดในสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นนะโยมนะ ยึดมั่นถึงความเป็นนางยักษินีนะ นะ อยากจะเป็นนางยักษินีโยม พอตายไปแล้วมาเกิดเป็นนางยักษินีจริงๆนะ สตรีที่มีบุตรนั้นได้มาเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าพรหมทัต จนคลอดพระโอรสนี้ คราวนั้นนางยักษินีได้โอกาสจึงแปลงกายมา แปลงกายมาคล้ายๆเป็น มนุษย์ธรรมดาธรรมดานะ คนอาจจะมองไม่รู้ว่าเป็นนางยักษินีโยม เมื่อพระเทวีทอดพระเนตรดูอยู่นั่นแล ตรงเข้าจับทารกนั้นแล้วหนีไป พระนางเทวีร้องขึ้น ด้วยเสียงอันดังว่านางยักษินีจับโอรสของเราหนีไปแล้ว ฝ่ายนางยักษินีก็กัดกินทารกทำเสียงดังมุรุมุรุเหมือน กินเง่าบัว แสดงท่ายกมือชี้หน้าคุกคามพระเทวีแล้วก็หลีกหนีไป โอ้อันนี้เป็นแรงอาฆาตพยาบาทนะโยมนะจิตใจ ที่มีกรรมเก่าก็ตุ้นเตือนว่าจะต้องมากินลูกของผู้หญิงคนนี้นะ ก็ทำให้ คือเวลากรรมเก่ามันบังคับนะโยมนะ มันก็ เรียกว่าจิตใจมันก็น้อมไปอย่างนั้นโยมเนี่ยน้อมไปให้ทำกรรมอย่างนั้นเพราะว่า กรรมเก่า ตั้งความปรารถนาเอาไว้นะ ก็เรียกว่าอุปนิสัยปัจจัยโยม อุป อุปนิสัยปัจจัยที่สั่งสมมาในจิตเนี่ยมันทำให้จิตน้อมไปคิดที่จะกินลูกของเขานะ ทีนี้พระราชาทรงสดับ พระสวนีของพระเทวีแล้วทรงดำริว่า ไฉนนางยักษินีจึงบังอาจกระทำได้ แต่ทรงนิ่งเฉยเสีย ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรนางยักษินีได้นะโยม ในการที่พระเทวีทรงประสูติพระโอรสอีก ท้าวเธอได้ทรง จัดการอารักขามั่นคง คือป้องกันไม่ให้นางยักษินีเข้ามา จับเอาลูกไปกินนะโยม พระเทวีก็ประสูติพระโอรสอีกเป็นคำรบสอง นางยักษินีก็มาเคี้ยวกินพระกุมารนั้นแล้วก็หนีไปอีก แม้ในวาระที่สาม พระมหาสัตว์เจ้า ทรงถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระเทวีโอ้โยม พระโอรสองค์ที่สามของ พระราชานะเป็นพระโพธิสัตว์โยมยักษ์จะมากินได้หรือเปล่าเนี่ย พระราชาทรงมีพระราชโองการให้มหาชนประชุมกัน ตรัสถามว่า ยักษินีตนหนึ่งมากินโอรส ที่ประสูติจากพระเทวีของเราทุกคราวควรจะ จัดการสถานใด ครั้งนั้นบุรุษคนหนึ่งกราบทูลว่าขอเดชะธรรมดายักษินีย่อมกลัวใบตาลโยมฟังไว้นะ พวกอมนุษย์กลัวใบตาลโยมควรที่จะผูกใบตาลไว้ที่พระหัตถ์ และพระบาททั้งสองของพระเทวี อีกคนหนึ่งทูลว่าขอเดชะธรรมดานางยักษินีย่อมกลัวเรือนเหล็กเป็นลูกกรงเหล็กคล้ายๆคุกหรือเปล่าโยม ควรทำเรือนเหล็กไว้พะยะค่ะ พระราชาตรัสสั่งว่าดีล่ะ แล้วตรัสสั่งให้ช่างเหล็ก ทั้งหลายในแคว้นของพระองค์มาประชุมกัน ทรงบัญชาว่าท่านทั้งหลายจงช่วยกันทำเรือนเหล็กให้เรา แล้วโปรดให้ราชบุรุษ ผู้ดูแลคอยกำกับการ ช่างเหล็กทั้งหลายจึงก่อสร้างพระตำหนัก ขึ้นคล้ายๆตำหนักเหล็กโยมณภูมิภาค อันรื่นรมภายในพระนครนั่นเองโอ้แสดงว่าเป็น อ่าสวนเหล็กใหญ่ๆเลยนะโยมนะเนี่ยเป็นพระราชวังเหล็กนะ ล้อมรอบคิดว่าจะเป็นกรงเล็กๆไม่ใช่นะโยมนะ สัมภาระแห่งตำหนัก ทุกอย่างตั้งแต่เสาเป็นต้นล้วนแล้วไปด้วยเหล็กทั้งนั้น ตำหนักรูปทรงจตุรมุขหลังใหญ่ล้วนแล้วไปด้วยเหล็ก สำเร็จลงโดยเวลาเก้าเดือน พระตำหนักนั้นงามรุ่งเรืองเท่าเทียมกับ แสงประทีปอันโพลงอยู่เป็นนิจ พระราชาทรง ทราบว่าพระราชเทวีทรงพระกรรภ์แก่แล้ว ตอนนี้ยังไม่ประสูตินะโยมนะ จึงตรัสสั่งให้ ประดับตกแต่งพระตำหนักเหล็ก พาพระนางเทวี ไปประทับยังตำหนักเหล็กนั้น พระนางเทวีก็ประสูติพระราชโอรส สมบูรณ์ด้วยบุญญลักษณะณพระตำหนักเหล็กนั้น พระราชากับพระอัครมเหสีทรงพระราชทานนามพระโอรสว่าอโยฆรกุมาร พระราชาทรงมอบพระกุมารแก่พระพี่เลี้ยงนางนมแล้ว ทรงจัดแจงอารักขาใหญ่ยิ่ง พาพระราชเทวีกระทำประทักษิณเสด็จเลียบพระนคร แล้วเสด็จสู่พื้นอลังกตปราสาท ฝ่ายนางยักษินีถึงเวรตักน้ำนำน้ำไปถวายท้าวเวสสวรรณ ถึงความสิ้นชีวิตแล้วโอ้โยม ตรงนี้ ท่านบอกว่า นาง ยักษินีเนี่ย ขนน้ำ ไปถวาย ท้าวเวสสวรรณตามวาระนะทำงานหนักมากโยม ร่างกายทนไม่ไหว ก็ได้ถึงความสิ้นชีวิต พระมหาสัตว์เจ้าทรงเจริญเติบโตในพระตำหนักเหล็กนั่นเอง จนรู้เดียงสาทรงศึกษาศิลปะทุกอย่างในที่นั้นแหละ พระราชาตรัสถามหมู่อำมาตย์ว่าโอรสของเรามีพระชนษาได้เท่าไร ทรงสดับว่าพระโอรสมี ชนษาสิบหก แกล้วกล้าสมบูรณ์ ด้วยพรรณนามัยสามารถต่อสู้กับยักษ์ได้แม้ตั้งพัน จึงมีพระราชโองการว่าเราจักมอบราชสมบัติแก่โอรสของเรา ท่านทั้งหลายจงให้จัดการตกแต่งทั่วทั้งพระนครแล้วเชิญพระโอรส ออกจากพระตำหนักเหล็ก นำมายังพระราชฐาน อำมาตย์ทั้งหลายรับ พระราชโองการว่าดีละพระเจ้าข้าแล้วให้พนักงานตกแต่ง พระนครพาราณสีอันมีปริมณฑลได้สิบสองโยชน์ เสร็จแล้วนำมงคลหัตถี อันเพลิดเพลิว ไปด้วยสัพพาลังการ ไปยังพระตำหนักเหล็กนั้น ประดับตกแต่งพระราชกุมารแล้วทูลเชิญให้ประทับเหนือมงคลหัตถีแล้วทูลว่า ขอเดชะพระกุมารผู้ประเสริฐขอเชิญพระองค์ทรงทำประทักษิณ เลียบพระนครอันอลงกต ซึ่งเป็นมรดกแห่งราชตระกูล แล้วเสด็จไปถวายบังคมพระเจ้ากาสิกราชผู้พระราชบิดา พระองค์จักได้เสวตฉัตรในวันนี้แหละพะยะค่ะ ฝ่ายพระมหาสัตว์ ทำการประทักษิณ พระนครอยู่ทอดพระเนตรเห็น พระราชอุทยานแนวป่าสะโบกรณี พื้นภูมิภาคและปราสาทราชวังอันน่ารื่นรม เป็นต้นแล้วทรงจินตนาการว่าพระราชบิดาของเรา ให้เราอยู่ในเรือนจำตลอดเพียงนี้ ไม่ให้เราได้เห็นพระนคร อันตกแต่งงดงามเห็นปานนี้เลย โทษผิดของเรามีอย่างไรหนอ สิบหกปีโยม ไม่ได้ออกมาเห็นสวนอันน่ารื่นรมเลยโยมอยู่แต่ในพระราชวังอะนะ ที่จริงก็เป็นความเป็นห่วง ของ พระราชานะโยมนะกลัวว่ายักษ์ จะมาจับกินซะก่อนเนี่ยจึงให้อยู่แต่ในพระราชวังเหล็ก ดังนี้แล้วจึงตรัสถามพวกอำมาตย์อำมาตย์ทั้งหลายกราบทูลว่าขอเดชะ พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ โทษผิดของพระองค์ไม่มีเลยพะยะค่ะ แต่นางยักษินีตนหนึ่งมาเคี้ยวกินพระเชษฐาธิราชของพระองค์ถึงสองพระองค์ เพราะเหตุนั้นพระพระราชบิดาของพระองค์จึงโปรดให้พระองค์อยู่ในตำหนักเหล็ก พระองค์รอดพระชนชีพมาได้เพราะพระตำหนักเหล็กแท้ๆพะยะค่ะ อโยครกุมาร ทรงสดับคำของอำมาตย์ กราบทูลแล้วทรงดำริว่า เราอยู่ในครรภ์ของพระมารดาสิบเดือน เหมือนอยู่ในโลหะกุมพีนรก คือ นรกกระทะทองแดงโยมคงจะเร่าร้อนมากนะ และครูฐานนรก นรกอุจจาระเน่า นับแต่คลอดออกจากพระครรภ์พระมารดาแล้วต้องอยู่ในที่คุมขังถึงสิบหกปี ไม่ได้โอกาสที่จะได้ดูโลกภายนอกเลย เป็นเหมือนตกอยู่ในอุสุทธนรกฉะนั้น คล้ายๆเรื่อง เตมิยะกุมารเลยนะโยมเนี่ยนึกถึงแต่นรกนะ เมื่อเราพ้น เมื่อเราจะพ้นจากเงื้อมือของนางยักษินีมาได้ ไม่ใช่ว่าจะไม่แก่ไม่ตายก็หาไม่ได้ ประโยชน์อะไรด้วยราชสมบัติแก่เรา นับแต่วาระที่ได้ดำรงอยู่ในราชสมบัติแล้วจะออกบรรพชาได้ยากจริงโยมเมื่อมีภาระแล้วนะ เหมือนคนบางคนแต่งงาน มีครอบครัวแล้วเนี่ยจะออกบวชก็เป็นเรื่องยากแล้วโยมตอนนี้ยังไม่มีจี ยังไม่ได้ดำรงชีวิตคู่นะโยมนะ คิดจะออกบวชก็ออกบวชได้นะในตอนนี้โยม เราจักให้พระราชบิดาทรงอนุญาตการบรรพชาแก่เราแล้วเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์บวชเสียวันนี้ทีเดียว ครั้นพระราชกุมารทรงกระทำประทักษิณพระนครแล้วเสด็จเข้าไปสู่ราชตระกูล ถวายบังคมพระราชบิดาแล้วประทับยืนอยู่ พระเจ้าพรหมทัต ทอดพระเนตรสรีโรภาส สรีระโสภาแห่งพระโอรสแล้วทรงเสน่หารักใคร่เป็นกำลัง จึงทรงชำเลืองดูหมู่อำมาตย์ อำมาตย์ทั้งหลายกราบทูลว่าขอเดชะ จะโปรดให้พวกข้าพระพุทธเจ้าจัดแจงอย่างไรต่อไป ท้าวเตยจึงตรัสสั่งว่าท่านทั้งหลายจงเชิญโอรสของเรา ให้ประทับเหนือกองรัตนะ แล้วสะสง ด้วยน้ำสังสามอย่าง แล้วสอดสวมกาญจนมาลาและยกเศวตฉัตรขึ้น พระมหาสัตว์เจ้า จึงถวายบังคม พระราชบิดาทูลคัดค้านว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีความต้องการด้วยราชสมบัติ ข้าพระพุทธเจ้าจักบวช ขอพระองค์ได้โปรดทรงอนุญาต ให้ข้าพระพุทธเจ้าบวชเถิด พระเจ้าพรหมทัต จึงตรัสว่าลูกรัก เจ้าบอกคืนราชสมบัติแล้วจักบวช เพราะเหตุอะไร พระมหาสัตว์เจ้าทูลตอบว่าขอเดชะ พระราชบิดา ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้าอยู่ในพระครรภ์พระมารดาสิบเดือนเหมือนอยู่ในคูถนรก ประสูติจากพระครรภ์แล้วต้องอยู่ในที่คุมขังถึงสิบหกปี ไม่ได้โอกาสที่จะเห็นโลกภายนอกได้ เพราะภัยอันเกิดแต่นางยักษินี ได้เป็นเหมือนตกอยู่ในอุสุทนรก ถึงพ้นจากเงื้อมือนางยักษินีแล้ว ใช่ว่าข้าพระพุทธเจ้าจะ เป็นคนไม่แก่ไม่ตายก็หาไม่ได้ ขึ้นชื่อว่า มฤตยูราชนี้ใครๆไม่อาจเอาชนะ ไม่อาจจะลวงได้ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้เอื่อมระอาในภพ คือเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดนะโยมอันนี้คือบารมีเก่ามากระตุ้นเตือน ให้พระองค์ทรงดำริอย่างนี้โยม ภพก็เป็นกามอย่างหนึ่งเหมือนกันนะโยมนะ การดำริ ออกจากภพก็คือดำริออกจากกามเหมือนกัน ข้าพระพุทธเจ้า จักบวชประพฤติพรหมจรรย์ไปจนกว่าชราพยาธิ และมรณะ จะไม่มาถึง โอ้โหโยมจนกว่าจะบรรลุถึงพระนิพพานนั่นแหละ ข้าพระพุทธเจ้าไม่ปรารถนาราชสมบัติ ขอเดชะ พระราชบิดา ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ โปรดทรงอนุญาตให้ข้าพระองค์บวชเถิด ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรม ถวายพระราชบิดาจึงได้ตรัสพระคาถาว่า สัตว์ถือปฏิสนธิ กลางคืนก็ตามกลางวันก็ตาม ย่อมอยู่ในครรภ์มารดาก่อน สัตว์นั้นย่อมเกิดเพราะกำลังลม ย่อมไปสู่ความเป็นกะละเป็นต้น กะละก็คือว่าหยาดน้ำใสๆเหมือนน้ำมันงาในการถือปฏิสนธิในสัปดาห์แรกนะโยมนะเป็นอดีตชาติของสัตว์ ที่เกิดในครรภ์โยม ย่อมไม่ ไม่ไม่ใช่อดีตชาตินะเป็นอดีต ก่อนที่จะเติบโตมาเป็นทารกแล้วก็มาเป็นผู้ใหญ่โยมย่อม ไปสู่ความเป็นกะละก่อนนะ เป็นกะละ ตอนนี้ขออธิบายเสริมนิดหนึ่งก็แล้วกัน เป็น กะละ อพุทธะ เป็นเปสิเป็นคณะแล้วก็เป็น ปัญจสาขาโยมสัปดาห์แรกท่านบอกว่า เป็นกะละหยาดน้ำใสๆเหมือนน้ำมันงา พอผ่านมาสัปดาห์ที่สองนี่ก็เป็นอพุทธะ คือหยาดน้ำใสๆนั้นก็จะแปรเปลี่ยนไปเป็น น้ำสีแดงๆคล้ายๆน้ำล้างเนื้อนะ อันนั้นเป็นสัตว์นะนะโยมนะใครไปทำแท้งถือว่าฆ่าคนเลยนะตอนนั้นโยม พอสัปดาห์ที่สามเนี่ยก็จะ จาก น้ำสีแดงๆเหมือนน้ำล้างเนื้อก็จะกลายเป็น เปสิโยม เปสินั้นเป็น เลือดแค่นๆสีแดงนะเป็นลิ่มๆนะ อันนั้นก็เป็นสัตว์เป็นคนเป็นมนุษย์แล้วนะ ใครไปทำแท้งก็ถือว่าฆ่าคนฆ่าสัตว์ฆ่าคนอยู่ พอสัปดาห์ที่สี่เนี่ยเลือดแค่นๆก็จะ กลายเป็นก้อนกลมๆดุจไข่ไก่ พอถึงสัปดาห์ที่ห้านี้ก็เป็น ก้อนกลมๆนั้นก็จะแตกออกเป็นปุ่มห้าปุ่มนะคือปัญจสาขาเป็น ปุ่มศีรษะปุ่มแขนสองแล้วก็ขาสองโยม อันนี้ก็คือเป็นอดีตของสัตว์ที่ค่อยๆโตมาซึ่งตกอยู่ในกฎของ พระไตรลักษณ์โยมอนิจจังเปลี่ยนแปลงทุกขังทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ แล้วก็อนัตตาไม่มีใครไปบังคับบัญชานะเกิดด้วยเหตุปัจจัยมีกรรมจิตอุตุอาหารเป็นต้นโยม ทีนี้พระโพธิสัตว์พระองค์ก็ทรงรู้นะว่าสัตว์ถือปฏิสนธิกลางคืนก็ตามกลางวันก็ตามย่อมอยู่ในครรภ์มารดาก่อน สัตว์นั้นย่อมเกิดเพราะกำลังลม กำลังลมนี่หมายถึงว่าตอนที่คลอดนะนะก็คือลมกัมมัชวาต จะพัดให้เด็กออกมาจาก ครรภ์ของแม่โยม ย่อมไปสู่ความเป็นกระละเป็นต้น ย่อมไม่ย้อนกลับ มาสู่ความเป็นกระละเป็นต้นอีกอ๋อ คือเมื่อเป็นกระละแล้ว เป็นอภุทะเป็นเปสีแล้วก็จะเดินทางเข้าไปสู่ความเจริญเติบโตความแก่ความเจ็บแล้วก็ความตาย จะไม่ย้อนกลับมาเป็นเด็กทารกอีก จะไม่ย้อนกลับไปเป็น น้ำล้างเนื้อเป็นกระละตรงนี้นะคือว่า จะไม่ย้อนไปสู่ความเป็นอดีตเหมือนกันเถอะคล้ายๆกับว่าชีวิตของสัตว์นั้น ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเอาคืนไม่ได้โยมนะ เอาล่ะวันนี้โยมฟังแค่นี้ก่อนนะโยมนะ เวลาหมดลงแล้วโยม วันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร